ตัวนี้ก็จะเป็นตัวคันโยกปรับขาวน้อยขาวมาก ถ้ามาทางนี้ก็จะขาวมาก ถ้าลดมาด้านนี้ก็จะขาวน้อย ตามความเหมาะสมนะครับ ส่วนตัวข้างในนะครับ จะเป็นยังไงลองเปิดดู ข้างในก็จะเป็นโครงสร้างแบบนี้เลยนะฮะ ตัวแกนลำเลียงก็จะเป็นแกนใหญ่ ส่วนจะมีใบมีดเหล็กกระเทาะข้าวนะครับสองข้างขนาบข้าง แล้วก็จะมีตะแกรงอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงฝานะครับ และตะแกรงอีกตัวหนึ่งก็จะอยู่ข้างล่าง แต่เราต้องถอดน็อตตัวนี้ถอดออกมา แล้วก็ดึงขึ้นก็จะเป็นตะแกรงตัวเดียวกันนะฮะอายุการใช้งานว่าตัวนี้อะไหล่สึกหรอมันจะมีอะไรบ้างก็คืออาจจะมีตะแกรงแล้วก็เหล็กกระเทาะข้าวนะครับระยะการสึกหรอของเขาก็อยู่ที่ประมาณ 3-4 ปีในโหมดสีข้าวในครัวเรือนเครือญาตินิดหน่อยนะฮะตัวนี้ 3-4 ปีนะครับถึงจะได้เปลี่ยนส่วนเพลาก็ไม่ต่ำกว่า 5 ปีหรือ 10 ปีขึ้นไปนะครับ เป็นหน้าที่ลำเลียงเฉยๆนะครับคืออะไหล่สึกหรอก็มีแค่นี้ครับ แต่การสึกหรอก็ใช้เวลาหลายปี ส่วนอื่นก็จะไม่มีปัญหานะครับดูได้ครับตัวนี้ครับตัวนี้ยิ่งเก่ายิ่งขลังแล้วก็เป็นเม็ดดีนะครับ แล้วก็คงทนไม่จู้จุกจิกครับเรื่องอะไหล่นะครับใบมีดก็ขนาบข้าวกับแกน ช่องว่าง ตัวนี้ก็มีช่องว่างกับแกนนะครับ ซื้อคุ้มจบนะครับ ส่วนมอเตอร์ก็จะเป็นมอเตอร์3แรงก็ใช้คุ้มครับ ใช้มาเป็น 9 ปีแล้วก็ยังใช้ดีอยู่ไม่งอแงนะครับยังไม่